สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบเย็นนะครับ มันพอดี <coughs> ได้ซื้อที่ร้านไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ องค์แรกเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปีหนึ่งเจ็ดคุกเข่าสามขีดยาวนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐผิวอมม่วงออกน้ำทองเป็นลุงนะครับเนี่ย ทองทองเนี่ยทำไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะ <laughs> ทำได้นะครับถ้าเป็นผิวนะพอได้นะทำ เติมเอ่อทำผิวได้นะแต่น้ำทองอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะจะเป็นประหลอดทองทองอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา การเก็บรักษานะครับ ผิวน้ำทองสวยๆอย่างนี้นะครับผิวอมม่วงนะเดิมๆนะ หลวงพ่อแดงคุกเข่าสามชายขีดยาวนะครับ ผิวจมูกโด่งผิวเทพนะฮะ ได้ไปนะครับเลี่ยมทอง เลี่ยมทองใช้ได้เลยเท่ๆเลยนะครับ เอา สามพันห้าร้อย นะครับองค์นี้นะ สามพันห้าร้อย บาทครับหลวงพ่อแดง หลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะครับเหรียญตะเกีย นะปีสองศูนย์หลวงพ่อกวยพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อสดนะหลวงพ่อจวนเสกนะครับ ปีสองศูนย์นะ พระเขาเลี่ยมกันน้ำนะครับแต่ว่า พระเนี่ยไม่ได้สึกนะน่าจะมีการเกิดคราบเขียวคราบอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้าแกะออกมาเนี่ยเช็ดออกได้นะคราบเขียวๆแบบนี้นะทำความสะอาดได้ พระสวยสมบูรณ์นะครับ พระสวยจมูกโด่งนะเอาแค่ สองพันสองร้อย นะครับเอา สองพันสองร้อย นะใครได้ไปไปเลี่ยมไปแกะ เช็ดนิดหน่อยเนี่ยสวยแชมป์เลยนะครับเอา สองพันสองร้อย บาทนะครับหลวงพ่อโมซื้อซื้อมา สองพัน ละ เอา สองพันสองร้อย หลวงพ่อแดงรุ่นสี่นะครับหลวงพ่อแดงรุ่นสี่ นี้ก็ได้มาที่เดียวกันนะครับ หลวงพ่อแดงรุ่นสี่ นะสภาพ สภาพพระผ่านศึกนะครับ แบบนี้นะเอาแค่ เจ็ดร้อยพอนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพระ อย่างดีมีจุดตายให้ดูนะครับ ถ้าภาพพระเนี่ยอยู่ที่ประมาณด้านหน้าเนี่ย หกสิบได้นะ แต่ด้านหลังเนี่ย <laughs> น่าจะเหลือยี่สิบนะครับ อ่าหกสิบกับยี่สิบเป็นแปดสิบได้อยู่นะ <laughs> เอาเจ็ดร้อยนะครับสวยๆเกือบครึ่งหมื่นนะ เอาเจ็ดร้อยบาทพอ รูปหล่อหลวงพ่อกวยปีสามเก้านะครับหายากมากนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยปีสามเก้าพีคๆเนี่ยตกสองพันนะ พันแปดสองพันนะครับตอนนี้เอาแค่พันสามพอนะรูปหล่อปีสามเก้า หลวงพ่อกวยโคสิตารามนะครับหายากมากนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียน นะ ของแท้จะต้องติดริ้วเกษานะครับถ้าไม่ติดริ้วเกษานี่ เรียบร้อยนะครับเอวัง รูปหล่อปีสามเก้าพร้อมเลี่ยมกับน้ำพันสามร้อยบาทนะครับ เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เนื้อทองแดงนะฮะ พระอยู่ในเลี่ยมเนี่ยส่องยากนะครับส่องยากมาก นะพระสวยนะครับ ส่องยังไงให้ชัดได้ หลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดหลวงพ่อสุด เสือหมอบหลวงพ่อสุดเอา สองพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท ซูมก็ยังชัดไม่ได้นะเพราะว่า แสงสะท้อนนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะพอได้ละ สองพันเจ็ดร้อย บาทสวยๆเลย ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับเหรียญนี้สวยงามนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท รูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่เผือกนะครับปีหนึ่งห้านะครับ สร้างสะพานนะรุ่นประสบการณ์นะครับหลวงปู่โตปลุกเสกนะครับ ปีหนึ่งห้าวัดกิ่งแก้วนะครับ เนื้อปากก้า อุดกิ่งนะอันนี้น่าจะเป็นกิ่งตายนะครับ หลวงปู่เผือกปีหนึ่งห้านะครับประสบการณ์สูง พระสวยจมูกลงดงนะครับน่าใช้นะ หลวงปู่เผือกปีหนึ่งห้านะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงปู่เผือกปีหนึ่งห้าเอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท เหรียญหลวงพ่อจวนนะครับเหรียญหลวงพ่อจวน รุ่นพิเศษนะครับพร้อมโบเป็นกรรมการนะครับนี่เป็นกรรมการกระไหลเงินนะเอาแปดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อจวน ปลุกเสกสายสิญจน์ไหมเขาเรียกว่ารุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับนะเอาแปดร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับรายการไหนก็เหมือนเดิมนะครับทักไลน์มานะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับขอบคุณครับนี่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์สับพ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ